แตกตื่นกันทั้งไทม์ไลน์ค่ะ เขาบอกว่าลิซ่านะคะจะกลับประเทศไทยวันนี้ค่ะ โอ้ยดีใจจริงๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่มีการ confirm แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็หลังจากที่น้องลิซ่าค่ะ เธอบินไปทำงานให้กับทางบูการีนะคะ ที่อิตาลีเสร็จแล้วเนี่ย เธอก็รีบบินกลับมาปารีสใช่ไหมเห็นว่านะคะมีนัดดินเนอร์ค่ะ กับผู้บริหารของทาง Celine นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็ยังไม่มีภาพมา confirm นะคะว่าเอ๊ะจะใช่คุณพ่อเอดี้ซาลามานหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีชาวฝรั่งเศสค่ะเขาไปเก็บภาพแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาได้นะคะ ก็เป็นภาพนี้นะคะ ส่วนวิดีโอเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาลงในช่อง YouTube ของเขาอีกทีนึงนะคะ ซึ่งจะต้องรอติดตามดูกันต่อไปค่ะว่าเอ๊ะในนั้นเนี่ยจะเห็นคุณพ่อเอดี้ซาลามานด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดนะคะ เมื่อคืนวานนี้นะคะ ที่น้องลิซ่าค่ะ ออกไปดินเนอร์นะกับผู้บริหารของทาง Celine ค่ะ ส่วนล่าสุดวันนี้นะคะอยู่ๆค่ะก็มีข่าวลือนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะ เธอจะบินกลับจากปารีสนะคะมายังที่กรุงเทพประเทศไทยนะคะ โอ้ยตั้งตารอเลยนะคะ ถ้ามาจริงเนี่ย ก็ใช้เวลาบินนะคะจากฝรั่งเศสเนี่ยมาไทยค่ะอยู่ประมาณ 11-12 ชั่วโมงได้นะคะ ก็นับถอยหลังกันไปเลยอะค่ะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้จะมีใครเนี่ยเก็บภาพของเธอที่สนามบินได้หรือเปล่านะคะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็รอลุ้นกันแล้วกันค่ะ ถ้าไม่เจอที่นั่นก็น่าจะมาโผล่ที่ประเทศไทยเราเลยนะคะ ก็มารอกันยาวๆไปค่ะ ประมาณ 12 ชั่วโมงนะ ที่น้องจะต้องบินจากที่นู่นมาที่นี่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราจะคอยติดตามข่าวของน้องลิซ่าอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆค่ะ ก็จะมาอัปเดตแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า